เราก็ขับรถเองมีปัญหาอีกที่จอดรถคนพิการเอาไว้จอดรถป้ายแดง
เฮ้ยจริง
ก็
อันนี้จริง
ไม่เขาป้ายแดงต้องจอดที่ของคนพิการเพราะว่าเหมือนรถใหม่ไง
เดือดไหม
กลัว ก็หนูก็ขำเฉยๆหนูไม่ได้มอง
ขำด้วย
ขำเขาเพราะว่าเขากลัวรถเขาแบบถลอกไปโดนคนอื่น
แล้วพี่ไปจอดไหนอะ
หนูก็ไปจอดที่คนปกติ
เจ็บเนาะ
เจ็บ
เป็นนายนันอายนะ
บางคนก็ไม่มีจิตสำนึกค่ะ
พออันเนี้ยมันก็จะมีคนที่แบบที่เขาไม่โอเค
ค่ะ
ตรงที่ว่าเฮ้ย เรียกร้องเยอะไปไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เราในมุมที่เคยเจอคือจริงๆมันไม่ได้ แบ่งว่าเป็นคือคนปกติคนพิการมันแบ่งอยู่แล้วเพราะว่าร่างกาย
คนปกติ
ด้วยร่างกาย
มันถูกแบ่งด้วย
ใช่ด้วย
กายภาพ
ใช่แต่คนมันแบ่งกันไม่ได้เลยเพราะเราเหมือนกันหมดเลยเพราะเราเป็นคนให้แบ่งแค่ร่างกายดีกว่าอย่าแบ่งที่จิตใจเลย เราเหมือนกันอะ